Leon, I've been able to get some new info that might help you.
ลีออน ฉันได้ ข้อมูลบางอย่างที่อาจ จะช่วยนายได้นะ
Fill me in.
โอเคบอกฉันมา
Apparently, there's a religious cult group involved.
ดูเหมือนว่าจะมี กลุ่มลัทธิศาสนาเข้ามา เกี่ยวข้องด้วยพวกเขาถูกเรียกว่ากลุ่มลัทลอมินัส
They're called the Los Illuminados.
Los Illuminados?
ลัทลอมินัส
That's a mouthful.
ออกเสียงไม่ได้ ว่ะแม่ง
Anyway, I had an unexpected run-in with the big cheese of this village.
อย่างไรก็ตามฉัน ได้พบกับ ผู้ใหญ่บ้านด้วยนะ
But you're okay, right?
นายโอเคไหม
Yeah, but he could have killed me, but he let me live.
ได้ มันจะฆ่าฉันก็ได้นะแต่มันกลับปล่อยฉันไป
And he mentioned something about me carrying the same blood as them.
และแถมมันยังบอกอีกด้วย ว่าฉัน มีเลือดเดียวกันกับพวก มันนะ
Whatever that means.
ไม่รู้มันคืออะไร
Carry the same blood.
เลือดเดียวกันเหรอ
Huh.
เออน่าสนใจแฮะ
Interesting.
Anyway, there are more important things than solving riddles right now.
งั้นก็เถอะผมต้อง มี
You're right.
ปัญหาผมต้องแก้ไข
Hurry and find that church, Leon.
อยู่โอเค นั่นแหละถูกต้องนายต้องรีบไปแล้วลีออน part ที่สามต่อจาก part สองมาถึงตรงนี้เปิดมาเนื้อเรื่องก็โดนอีกแล้วครับ ลีออนสู้ไม่ได้ครับขนาดตัวคนละไซส์เลย โอ้ยโดนอีกแล้ว โอ้มีคนช่วยครับผม นั่นคือเจเอดาของเรานี่ไอ้นี่มองแล้ว นี่มันสงสัยเว้ยมึงมาช่วยทำไมวะ นี่เตรียมกระโจนแล้ว ลีออนกูแบบงงเลยฮะ เมื่อกี้ <laughs> เมื่อกี้ใครมาช่วยกู เอาละครับพอ ลงมาชั้นล่างเรามาเอาไข่กันดีกว่า ไข่ไก่ ก็ระเบิดไฟลูกหนึ่ง แล้วก็เงินนิดหน่อยนะ เปิดออกมาแล้วต้องไปสู้กับพี่เลื่อยครับผม พี่เลื่อย ยิงเรียกตีนโอเคระเบิดไฟไหนๆก็ได้มาละใช้เลยแล้วกัน วิ่งไปมา รวมรวมกันอ้าวไอ้เลื่อยแม่งไม่นั่นเว้ยไม่ได้จะกินยาใช้ปืน ไอ้มันมาปาดคอกูเหรอ แบบเพิ่ง สองจิตสองใจจะใช้ลูกซองก่อนไหมหรือยังไง โอเค มา มาเว้ยอย่างงี้มันใกล้เกิน นี่แน่ ยังไม่ตายอีกนะมึงอึดจริงๆอึดจริงๆไม่ยอมหลุดเหรอ โอ้ยแม่งอึดจังละ เฮ้ยเออ เออแม่งกว่าจะตาย จริง รูเบบิเดบิเดเซมานี่มานี่ อยากเป็นหมาเลย อ่ารูเลบิเดบิเดเซ ไอ้เนี่ย โอ้ยโดนปาด ตอบกระสุนดีมาก ก็ตรงนี้ อุ้ย เจ๊อะเจ๊อย่าฟันผมนะเจ๊ แต่ผมฟันเจ๊ได้เท่านั้นเจ๊ นี่อะเจ๊ เจ๊ไม่เจ๊ตายยังเจ๊เออ ต้นไม้แดง ตรงนี้ระเบิดแฟลชช่วยคุณได้ เมื่อคุณไม่อยากเข้าปะทะโดยตรง ระเบิดแฟลชดูเป็นตัวเลือกที่ดีเหมือนกัน ไปครับไม่สนใจไม่ใยดีไปละ ตรงนี้ใช้ skill จุกนิดนึงนะครับผมก็ใช้ skill ส่วนตัวเฮ้ย เฮ้ย อุ้ยแมงดักแมงดักกู ใช้ skill ส่วนตัวครับผม ตรงนี้ผมจะไม่เก็บของนะผมก็จะวิ่งไปเลย ไปแล้วมาอยู่กับกู ไขประตูประตูล็อกอยู่เรียบร้อยเข้าไป โอ้ค่อยโล่งหน่อย ได้ยินเพลงนี่เพลงตอนจุด save นี่มันโล่งใจดีจริงๆ กระสุนอีกแล้ว ที เอ็ม พี แจกเยอะมากสปินเนล ลงไปชั้นล่าง ตรงนี้ก็ยิง มันเปิดในตรงนี้นะว่าถ้าเราไม่ยิง อ้าวคุ้นๆเว้ย
Got something that might interest you.
พ่อค้านั่นเองว่าอยู่
Got a solution?
แปด
What are you selling?
โอเคครับผมเรามาขายของกันดีกว่าเริ่มแต่ขั้นบนสุดก่อน
Ah.
ขายยา
Is
สปินเนลเพชร
ah.
นาฬิกา กิฟอะไรสัก อย่าง
Thank you. Is that
ขายปลา ขายไข่โอเค
that is that
กลายเป็นเศรษฐีนิดนึง
What are you buying?
พอดูเป็นเศรษฐีนิดนึง แล้วเราก็ซื้อพันท้ายไว้ติด ที เอ็ม พี แล้วก็อัปเกรดปืนให้แรงขึ้นนิดหน่อย
What are you buying?
ครั้งเวลาที่เราอัปเกรดอาวุธนี่อาวุธมันจะเติมกระสุนให้อัตโนมัติเลย นี่มันก็จะแบบโอ้ยเล็งง่ายขึ้นเยอะเลย เฮ้ยตะกี้ปืนมันลั่นผมไม่ได้ตั้งใจยิงมันมันลั่นไปเองมันลั่นไปเอง ไม่ได้ไม่ได้หมั่นไส้อะไรส่วนตัวนะ โอ้ระเบิด นี่ก็จะเป็นโบสถ์นะครับผมผมไม่ค่อยน่ากลัวเท่าไหร่ เป็นสนามวิ่งเล่นของยอนมากกว่า อ่ะวัดคอมแมนเลยดีกว่า เออนะครับผม เออแปดแล้ว เร็วเก้า เก้าเก้าเออ ยิงแมงอัดตัวครับ ร้อยอัดตัว ถ้าเกิดเล่น Free Fire อัดตัวนี่โดนหาว่ากระจอกเนี่ย แต่จริงผมไม่ได้ไปเล่น Free Fire นานละ ตอนผมเล่น Free Fire นี่สมัยยังเป็นเด็กกระโปรงเลย แต่ถามว่าจะกลับไปเล่นไหมถ้าเกิดมีโอกาสก็ตอบได้เลยว่าไม่ สึกว่าเอียนแล้ว อะ เออ บูเดสเตโร ไม่เคยโดนระเบิดเลยฮะ ระเบิดสวยงาม นี่ระฆังก็อย่าไปยิงนะ จะเรียกมอนมา ผมไม่ต้องการแม่งวันนี้ก็เหนื่อยอยู่แล้ว จากมอนมาอีกก็โอ้ยลำบากสองเท่าเลย นี่เจอตีน อัดตัวแม่ง ตรงนี้ใครเล่นตามผมมากดตามได้เลยนะ กดไอ้หมุนหมุนสามสามรอบนะครับ แล้วก็หมุนสี่สามรอบ แล้วก็หมุนเลขสามอีกครั้ง เรียบร้อย ครับผม เราก็จะได้มาแล้วนี่นะครับผม สวยงามขาดแค่อันเดียว แล้วก็ตรงนี้อย่าลืม สิบเอ็ดทับห้า สวยงามตามท้องเรื่อง อ้าย คันจมูกได้คันแบบป่วยนะคันแบบเกาอ่ะ
Leon, have you reached the church yet?
ย้อน นายถึงโบสถ์แล้วอย่าง
Uh, well, yeah.
เออ เยอะก็ใช่ก็ประมาณนั้นอ่ะ
Sort of.
Leon, did I mention not to take the scenic route?
ย้อนฉัน บอกใช่ไหมว่าอย่า ใช้เส้นทางลัดอ่ะ
At any rate, Ashley's probably inside that structure.
ไงก็ตามเอสลี่ อยู่ในโบสถ์เพราะฉะนั้น
Rescue her.
ช่วยเธอมาออกมาซะ
Hurry!
แม่โทรมาสั่งดีเจ๊คนนี้ เจ๊ฮานิแกน เฮ้ย ไม่เตะ อ่ะ เดี๋ยวกูเตะตกมาละเจ๊เจ๊ โอ้ยหัวแตก หยองสัตว์ สาม แล้วก็ใต้ตีนดีออนอยู่ตรงนี้ แป้งโอเค ตรงนี้มีงูอยู่ก็ยิงแม่งไปครับ รีโหลด โอ้ จดหมายอีกแล้วครับผม ในกรณีที่ผู้หลบหนีทั้งสองนั้นหลบหนีไปได้การจับกุมหลุยคือสิ่งสำคัญที่สุดสำหรับเรา รองลงมาก็คือสายลับอเมริกา สิ่งที่หลุยขโมยไปจากเรานั้นมีค่ายิ่งกว่าเด็กสาวคนนั้นซะอีก หากเราไม่เอามันกลับคืนมาเด็กสาวคนนั้นก็จะไร้ประโยชน์สำหรับเราทันที เราต้องเอามันกันกลับคืนมาให้ได้เพื่อดำเนินการแผนของเราให้เร็วที่สุด หากตกอยู่ในมือผิดคนแล้วก็โลก โลกที่จินตนาการของท่านหลอดก็จะกลายเป็น ทางโดยสิ้นเชิง เราจะต้องไม่ปล่อยให้สิ่งนั้นเกิดขึ้นด้วยวิธีใดก็ตาม อย่างไรก็ตามเราจะไม่ปล่อยให้เด็กสาวไปเพื่อจะให้แน่ใจว่าเอเย่นไม่เอาตัวเธอไปได้ ฉันจึงได้ล็อกประตูโบสถ์ที่เด็กสาวถูกขังอยู่ใครก็ตามที่จะเข้าโบสถ์ต้องได้รับอนุญาตจากท่านหลอดซะก่อน กุญแจอยู่หลังทะเลสาบแต่ตอนนี้น่าจะปลอดภัยแล้วมั้ง แล้วพระเจ้าได้ปลุกเดลลาโก้ให้ตื่น มีใครข้ามทะเลสาบไปได้อย่างปลอดภัย อ้ายแสบคอ ไม่แสบคอมันแบบ แบบคอแห้งอ่ะเออนอกจากนี้เลือดของเรายังไหลเวียนอยู่ในเลือดของเอเจนต์คนนั้นด้วย แบบ รอเวลาเท่านั้นเพื่อให้เอเจนต์คนนั้นกลายมาเป็นพวกเดียวกับเราแล้วจะไม่มีใครสามารถตามเด็กผู้หญิงคนนั้นได้อีกต่อไป นั่นเอง โอ้ยผมขอดื่มน้ำนิดนึงนะพักดื่มน้ำแป๊บหนึ่งคอแห้ง อ้ายชุ่มคอ อาลาลิโล ทางแม่งไม่ต้องทำอะไรมัน เข้าประตู ไปไป ตรงนี้ใช้ระเบิดแฟลชทำมาหากินนะครับผม ไอ้ยะโคตรสวยได้ได้เงินได้อะไรมาเพียบเลย เยอะจริงเลย นี่ก็จะมีของนะครับผมก็เก็บไปตามบ้าน กระสุนอีกแล้ว แนว แล้วเหรอ หมดแล้วมั้งแล้ว ตรงนี้ก็จะเป็นที่ขังยักษ์เอาไว้อยู่ ถ้าเข้าไปข้างในนี้นะครับผม นี่เราก็จะไปเจอกับพ่อค้าแต่ว่าผมยังไม่ ขายนะก็เอาของเฉยแหละ ของสองสามอย่างแล้วก็ไป นั่นแหละ ไอพ่อค้าก็ปล่อยแม่งไว้เงี้ย แต่ภารกิจต่อไปเอ้ยไม่ใช่ดิ สถานที่ต่อไปผมแนะนำให้ใช้ ที เอ็ม พี จากว่ามันจะเป็นปืนที่เร็วที่สุด ผมคันจมูกจริงนะเนี่ยไม่ใช่คันแบบคันแบบป่วยนะแบบ อ่ะ คันแบบ คันแบบเกาอ่ะ เกาเข้าไปข้างในอ่ะ ก็เป็นเพราะอะไร ตอนแรกไม่ค่อยเป็นนะไม่มาเป็นวันนี้ แต่ที่น่าปวดหัวก่อนก็คือการกดไอ้นี่แหละว้ายไม่ชอบกดเลย โอ้ยจบ ไอ้เกมมันมีแบบนี้เนี่ยแม่งโคตรเหนื่อยเลย อ่ะโอเค ถ้ามีบ่อยๆนี่ตายครับแต่ถ้านานๆทีมีไม่เป็นไร โอเคผมจะวิ่งไปเลย ผมไม่เก็บของนะผมก็จะผ่านไปเลย เรียกว่าการใช้ skill ไอ้นี่ช่างแม่งปล่อยแม่งไป จริง เร็วๆแข่งกับเวลาแข่งกับเวลาได้ของโอเคไป รีบรีบ ไปเก็บของมานั่นแหละถ้ามันผ่านได้ก็จะผ่าน ถ้าผ่านได้ก็จะผ่านอย่างเช่นแบบนี้ ทีนิ้วอะไรของแม่งก็ไม่รู้นะครับผมมันไม่โจมตีเราก็ดีแล้ว ระเบิดแม่งทำงาน โอเคเข้ามาแล้ว เขาก็จะขึ้นมาดูอะไรนิดๆหน่อยๆนะครับผมมาดู cutscene ให้เนื้อเรื่องมันเก็บสมบูรณ์เพราะเขามาเรามาเก็บเนื้อเรื่อง เอ๊ะเอ๋เจออะไรเอ่ย ศพคุณตำรวจนี่หว่า แมงทิ้ง
Shit. Vámonos. Okay, ándale.
อะไรสั่นๆเออ โอ้โหโดนแดกเป็นที่เรียบร้อย จอนกูผวาเลย สิ่งที่กูต้องสู้ก็คือนี่แหละ ยาดีกว่า โอเค ได้ไปแล้วหนึ่งหมื่น นี่ก็จะมียานะผมแล้วก็จุด save แต่แน่นอนผมไม่ save ผมไม่อะไรทั้งนั้นผมจะ save ว่าตอนจบ part เราก็จะไปกันเลย จริงแม่น้ำยิงได้นะ <laughs> ยิงเรียกปลาออกมา แต่เป็นการยิงเดียวแล้วแม่งตายเลยหา มี cutscene อีกแล้วครับผม เกมนี้เขาโคตรพ่อโคตรแม่ cutscene ปลายักษ์ อย่างกับช็อตอย่างกับปลาช็อกเกอร์ เอาแล้ว ลองคิดภาพถ้าเกิดปลาช็อกเกอร์มัน โดนฉีดปรสิตเข้าแบบนี้แล้วมันมีอยู่เต็มไปหมดเลยโอ้ชิบหาย อ้าวแจ็คพอตแตกอีกแม่งไปเกี่ยว ลองสู้กับปลา ปลายักษ์ เรียกว่าปลายักษ์ดีกว่า โอเคอย่าเพิ่งปลานะผมก็จะหลบท่อนไม้ไปก่อนไอ้ท่อนไม้เนี่ยแม่งโคตรน่ากลัวเลย แม่งน่ากลัวกว่าปลานี่อีก การแล้วหลบนี่แล้วก็ดูดีๆนะหลบซ้ายหลบขวา หลบ โอ้ย หาโอกาสไม่ได้เลยอ่ะ โอกาสโจมตีได้ยากมาก เฮ้ยแต่พอแต่ถ้าได้โอกาส ครบ นั่นแหละดีมาก แต่ไปตรงท่อนไม้ได้ไหมเฮ้ยไปตรงท่อนไม้แล้วกูจะคว้างมึงไงเนี่ย เออ ปลายักษ์มึงต้องเสร็จกู้โอ้ยแม่งเลี้ยวอีกแล้ว อยู่ดีๆก็หายตัวได้ แม่งยิ่งกว่าผีซะอีก ฟังเสียงเอานะครับแต่ไม่จริงไม่ต้องฟังก็ได้มันก็มีเรดาร์บอกอยู่ดี แม่งเลื่อนเมาส์ยาก เฮ้ย เฮ้ย เดี๋ยวดิเฮ้ยเดี๋ยวไอ้สัส เออ ว่าง ตายกูสักทีเหอะนะปลามาขนาดนี้แล้ว ไม่ตายอีก วาย เจ้าปลาใหญ่ แต่ก็ยังดีที่ไม่ไปตรงท่อนไม้นะถ้าไปตรงท่อนไม้กูชิบหายแน่เลย เอาละเล่นซ่อนแอบอีกแล้วเออ บางทีก็เหนื่อยใจนะ เล่นซ่อนแอบอีกแล้ว เอาเอาเอาทางไหนกันแน่เนี่ย วี อ้าวเรียบร้อยปะโถนึกว่าจะยากปะโถง่ายนิดเดียวเอง ใครว่ายาก เอาลีออนกูเซละ อ้าวแจ็คพอตยังไม่แตกต้องแตก โอ้ยโดนรัดอีกโอ้ยอนาถจริงลีออนกู ดีกดดีรัวๆช่วยลีออน ลีออนต้องรอดเอื้อ โอ้ จอนจอนจอนเหนื่อยสะบับสะบมผู้เล่นก็ไม่ต่างกัน ผมอยากผมอยากเล่นภาครีเมคนะแต่ว่ายังไม่มีตังค์ซื้อเลย ยังไม่มีตังค์ซื้อเลยภาครีเมคอะ เออลีออนนายเป็นไรอะ โอ้ ปรสิตเลือดอะไรกันเอออ้วกอีกแล้ว โอ้แม่ปวดท้องโอ้ใครก็ได้เอาทาน้ำขาวให้กูกินทีโอ้เรียบร้อย โอเคจบ part ไปเพียงเท่านี้ขอบคุณที่มารับชมมาก แล้วก็ฝากติดตาม part สี่ด้วย ไม่มีอะไรจะนั่นละแต่ ขอบคุณที่มารับชมมากขอบคุณผู้ชมมากครับขอบคุณครับผม ไว้เจอกัน let's go เอ้ยขอบคุณ bye ไว้เจอกัน โยเกน goodbye.